จังหวัดตราดจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า หยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องทนกับการสูดหายใจเอาฝุ่นขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเกือบตลอดทั้งเดือนจังหวัดตราดก็ได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองและควันไฟเช่นเดียวกันซึ่งฝุ่นและควันที่เกิดขึ้นเกิดจากไฟไหม้ตามแนวเขาบรรทัดและได้มีลมพัดฝุ่นควันเข้ามาปกคลุมในพื้นที่จังหวัดตราดในวงกว้าง เพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าวนายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดจึงได้กำชับถึงภาคส่วนต่างๆรวมถึงประชาชนได้ตระหนักและร่วมกันแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดตราดได้ขอการสนับสนุนจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมาปฏิบัติการดับไฟบริเวณแนวป่าชายเขาบรรทัดในแนวเขตพื้นที่รอยต่อตำบลตะกางและตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองตราด ต่อมาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายเกรียงไกรปัญญาพงศธรนายอำเภอเมืองตราดนำสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนลงพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านหนองยางตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดร่วมกันสร้างแนวกันไฟหลังไฟป่าจากเขาบรรทัดลุกลามเข้าสู่ป่าชุมชนเขตรอยต่อหมู่ที่ห้าตำบลตะกางและหมู่ที่ห้าตำบลฉำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด ในขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดสนับสนุนเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตจำนวนสองนายพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยรถบรรทุกน้ำช่วยดับเพลิงพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมปฏิบัติการ ด้วยปัญหาฝุ่นควันเป็นปัญหาระดับภูมิภาคจึงได้มีการดำเนินการด้านนโยบายควบคู่ขนานกันไป โดยเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาวาเอกพริศ วงศ์เพ็ญศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดพร้อมคณะผู้บังคับหน่วยในพื้นที่เดินทางเยือนพบปะผู้นำทหารของกัมพูชาที่รับผิดชอบแนวชายแดนกัมพูชาไทยหารือปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนจังหวัดตราดและพบปะเพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามแนวชายแดนระหว่างกัน หลังจากนั้นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุเมธตะเพียนทองในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนำคณะผู้แทนหน่วยงานราชการเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอสำลูดจังหวัดพระตะบองราชอาณาจักรกัมพูชาประชุมร่วมกับนายซาซาเม็ดนายอำเภอสำลูดเพื่อหาแนวทางป้องกันและลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาเศษพืชและวัสดุทางการเกษตรบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา นอกจากการวางนโยบายแก้ไขปัญหาฝุ่นควันดังกล่าวแล้วยังมีปัจจัยทางธรรมชาติมาร่วมเสริมคือฝนที่ตกลงมาทำให้สถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นควันลดลงไปในช่วงท้ายสัปดาห์ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด